อันด้นแล้วเด้นี่เจ้าสิใกล้สิแล้วแล้วฟังพุ่น
คือวาดหน่อยๆแท้
ฮะ
เมื่อยเหลือเด้นี่
คือวาดหน่อยๆแท้วาดเขานั่น
เอา
วาดแนวไหนคือวาดศาสตร์
กะวานก็คือวานมือนี่ตี
โอ้ ยแนวนี้บ่ท่านอยากท่านกินยังดอกง่ายจักไร
โว้ยสิบห้าไร่แล้วนี่
สิบห้าไร่ข่อยวาดสามสิบนาทีแล้ว
ห้วยจ้า
จังไดจ้ะ
ไอ้บุญจันทร์คือยากมากแท้
นี่
เป็นจะได้ก็เดียวนี่แม่ไอ้บุญจันทร์แม่
โตบอกเล่าอยู่บ่
บอกแล้วเนาะ
อุ้ยยามใดล่ะสิมา
ตาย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 
คือออกมาซ่าแต่มันสิแล้วก่อนเด้นี่
โอ้ยป้านั่นคุยคักคุยนะว่าเมื่อวานเขาเดียวกันแล้วเพิ่นว่า
เออ
มันแมนอยู่บ่เนาะ
สมคมคำคุยบ่ล่ะ
จังว่านี่ละ
คือขี้คุยแท้ไอ้บุญจันทร์นี่แหมสิเฮ็ดแนวใดล่ะนี่บ้านเขาบ้านน้ำนี่
เนี่ย
วาดโดนระบบบ้าเสก
ว้าย
วานด้นแล้วเด้นี่เจ้าสิใกล้สิแล้วแล้วฟังพุ่น
คือวาดหน่อยๆแท้
ฮะ
เมื่อยเหลือเด้นี่
คือวาดหน่อยๆแท้วาดเขานั่น
เอา
วาดแนวไหนคือวาดศาสตร์
กะวานก็คือวานมือนี่ตี
โอ้ ยแนวนี้บ่ท่านอยากท่านกินยังดอกง่ายจักไร
โว้ยสิบห้าไร่แล้วนี่
สิบห้าไร่ข่อยวาดสามสิบนาทีแล้ว
เฮ็ดแนวใดเนี่ยคือ
แนวใด
โอ้
คุย
ยเดี๋ยวเสียให้เบิ่ง
คือคุยแท้เฮ็ดแนวใด
เอาเดี๋ยวเสียให้เบิ่งว่าเสกว่ายาก
อุ้ยบ่เชื่อดอก
เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้ว
เอ้าลองเบิ่ง
คอยจะพาเจ้าขี่ซาเล้งมาเลย
แม่นติ
ขี่ซาเล้ง
แม่นข้าวเดียว
หน้าคอยเด้นี่
หน้าเจ้านั่นละเดี๋ยวขอยเสียให้เบิ่ง
เดี๋ยวไปเฮ็ดบ้าๆเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวจะได้เฮ็ดน้ำข่อยละมู่เจ้านั่นมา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 
เอ้า
มาละ
เฮ็ดแนวใดเอาลองเบิ่ง
แนวไดน้อจ่าเอ้ยบาดนี้
มาเอาเข่ามา
เอ้า
นี่สามคู่นี่ ไป
เอ้า
เดี๋ยวข่อยวานกับบ่าวเสกกับลุงผู้นึงก็ได้เจ้าไปเตะดินเลย
ฮะ ตีดินเลย
เออ ภาษาวานเขานี่ข่อยวาน บ่าวเสกขับรถนี่ข่อยวานผู้เดียวก็สบาย
มันแม่นอยู่บ่ไอ้บุญจันทร์หน้าข่อยเด้นี่
เออหน้าเจ้าละเดี๋ยวข่อยเสกให้เบิ่งอย่าจะติดใจ ไปไปไปแม่หาที่ดินเจ้าพุ่น
โอ้ย
มาบ่าวเสกเอา
ไป
แผลใดอีกเนาะบาดนี้เนาะ
เอาละบ่
เอาแบบสบายดีเขาก็วานแล้วจะวาน
ไปนั่น
ไป ไปเลยบ่าวเสก
ไป
ไปไว้ก็ได้เดี๋ยววานเดี๋ยวเดี๋ยวดิวานเฮ้ยวานเข่าภาษาวานเข่าวิ่งไปเลยดิ
วานไปโลดบ่แม่นหน้าเฮาดอกเฮ็ดไปเลย
วานไป
เฮ็ดไปเลยบ่แม่นหน้าเฮาดอก
เฮ้ย เฮ้ยภาษาดิมาเต็มที่นั่งอะไรจ๊ะ
เออ
ไป
วู้วู้วู้
สาวานเข่า
เออวู
จิบหาอะไรดิข้าวเดียว
้ ข้าวเดียวข้าวเดียว มวนมวนมวน
เฮ้ยภาษาวานเขาภาษาวานเขาวานไปทางไหนกันตัว
ภาษาวัน เออวานไป
เอาวานออกมาเลย
ที่ยากบ่ ไปมันเป็นหน้าเจ้าของดอก เอ้ย
โอ้
คอยบอกเจ้าแล้วลุกขึ้นลุกขึ้น
ฮะ ฮะ
โอ้ย
ใส่ทาง
ถอดออกถอดออก
ฮะ
แล้วพอดีละขอ
แล้วพวกนี้มาบ้าเสก
เออแมน
อุ้ย
อืม
คนก็แล้วคือกัน
คนก็เลี้ยวคือกัน
เกือบบ่ยัง อุ้ยแบบสมัยใหม่ ไปจังไหน จังแล้ว
จัง